ว่าเป็นหลวงปู่สวง
ครับ
มณีฝันก็เลยมาถามพี่ทัศน์
หลวงปู่สวงถ้ารุ่นนี้จะเป็น รวยเงินรวยทอง
ใช่ไหมคะ
โอ้สาธุสาธุรวยเงินรวยทอง
ครับ แต่ถ้ารุ่นนี้ มี อะไรนะโชคดีมีสุข
ค่ะ
อะไรบอกเขาเขียนอะไรบ้างรวยเงินรวยทองเหมือนกัน
รวยเงินรวยทองเหมือนกัน
อันนี้ยิ้มรับทรัพย์
ค่ะ
ครับคือองค์นี้เนาะรวยเงินรวยทอง
ค่ะ อาจจะเป็นองค์นี้เพราะว่ารูปมันใกล้อ่ะ
ครับ แต่ตรงมือหลวงปู่จะเป็น85
อืม
85นะครับ
85 หรือ 25
นี่มีเลขจริง
ครับ85กับ25ตัวเดียวกันแต่ถ้าเรา มองกลับแบบนี้มันจะเป็นอีกอย่าง
หนูยังไม่เห็นนะเนี่ยถ้าไม่มีเลขอะ
ครับ
ในเรื่ององค์นี้
85
แล้วฉะนั้นคือหนูฝันแล้วเนาะพี่ทัศน์
ครับ
เห็นเลขหลวงปู่เขียนแบบนี้เขียนในนี้เลย
ครับ
แต่หนูจำไม่ได้
ๆก็คือตัวนี้เมื่อกี้มณีเห็นเลขไหม
หนู เห็นยังไม่เห็นพี่ทัศน์
อ๋อไม่เห็นใช่ไหม
ถ้ารุ่นนี้เขียนแบบนี้ก็คือจะเป็นยันแบบนี้ใช่ไหม
อืม
อืม
อาจจะมียันในรูป
ค่ะ
จะมียันแต่องค์อื่นไม่มีจะมีองค์นี้องค์เดียวแล้วก็มีในฝ่ามือ
อืม
ถ้ามองแบบนี้52ถ้ามองฝั่งนู้น 85
85
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเลขประจำรูปแดน
อยู่ตรงไหนอะพี่ทัศน์
ปึ๊ด
อ๋ออยู่ข้างหลังบ่
ครับ
อู้53เมื่อกี้
53โอ้ย
ที่คุยกันไว้ไง
4953
คือที่มาล่าสุดบรรณาธิการพวกเรา5พวกเขา 3
4953
ครับนี่แหละ
4953
ประจำรูป
ประจำรูปบาร์โค้ด
นั่นแหละผมถึงให้เลือกว่าฟันเห็นตรงไหนก็คือจับรูปนี้ก็จะเป็นแบบนี้
อืม
ที่มณีฝันแม่มณีฝันนะคะ
4953
แล้ว
ฝันดีมากเลยฝันเห็นหลวงปู่สวง
ยังพูดไม่จบเนาะเดี๋ยว
ครับ พูดให้จบไปผมบอดเบนสดับแล้ว
พี่ทัศน์เหยียบเข้ามาใกล้ๆนิดนึง ค่ะ
ม้วนแล้ว
ต่อจากนั้นก็คือพี่ทัศน์อะไปเอารูปหลวงปู่ ลงมาเพราะว่าแฟนไว้
ก็ ผมไปเอาแล้วนี่เอามาแล้วสาม
นั่นแหละคือที่หนูเห็นนี่คือแฟนไว้เนาะ
ครับ
ในกระท่อมสักอย่างหนึ่งเนี่ยแต่ทีนี้พี่ทัศน์ไปเอามาปุ๊บ เอาลงมาแล้วทีนี้หนูเห็นอีก หนูเห็นเล็บของหลวงปู่ เล็บมือเล็บเท้าจาก
จอก กระจอกใดกระจอกจึง
เอาไว้ในรูปภาพของหลวงปู่ในอย่างนี้เลยพี่ทัศน์
ครับ
ที่พี่ทัศน์เอาลงมานะหนูเห็นแล้วก็มีข้าวสาร ก็นะ
กอง
2-3 เม็ดประมาณนี้แหละ
กองก็เก้าเนาะ ข้าวสารก็สี่ ก็มอยมวย
มันก็ถูกนะ94
เล็บหลวงปู่อย่าลืมนะตัดเล็บอ่ะคือเล็บ
กระจอกกระจอกก็เจ็ด
จากจอก
จอก็7
ก็ตัดไปคือนานแล้วนะเล็บนี้นานแล้วนะ
เก่าก็เก้านะ ออกไปแล้ว
ออกตัวเก่าเนาะ
แล้วก็คือเอาไว้ในรูปภาพทีนี้หนูเห็นเพราะว่าพี่ทัศน์เขาไม่เคยเห็น ไม่เคยรู้มาก่อน
ครับ
อันนี้ในฝันหนูนะ
ครับ
แล้วหนูก็บอกว่า พี่ทัศน์เคยเห็นไหมไม่เคยเห็นพี่ทัศน์ก็ว่าอย่างนี้
โอ้
ทีนี้หนูก็เลยว่าพี่ทัศน์ขอหนูหน่อยนะ หนูอยากได้เล็บหนูว่าอย่างนี้ เพราะว่าหนูเห็นพี่ทัศน์ก็บอกว่าได้ได้เดี๋ยวให้พี่ทัศน์ว่าอย่างนี้
แสดงว่า
หนูจะเอาไปบูชาหนูว่าอย่างนี้น่ะ
คุณทัดโกงไม่เป็น
พี่ทัศน์ให้นะแบ่งอยู่
ครับ
แต่ทีนี้หนูก็เลยตื่น
ที่ผมให้แล้วก็คือที่ให้ก่อนโลนก็คือจีวรหลวงปู่เนาะ
ครับ
ก็
ค่ะ
จีวร
เท่ากับตัวหลวงปู่ครับไปคุ้มครองปกปักรักษาคุ้มครองดูแล แต่ที่เลือกนี้มาก็คือ เป็นภาษานี้ภาษาที่หลวงปู่เขียนก็คือ รวยเงินรวยทองเมียนปรักเมียนเมีย
รวยเงินรวย เมียนประเมียนเมีย
เมียนปรักเมียนเมียแต่ในฝ่ามือของหลวงปู่ก็คือยิ้ม ยิ้มรับโชคยิ้มรับทรัพย์เทวดาเล่นดินก็คือรุ่นนี้อันนี้ยิ้มรับทรัพย์นี่ยิ้มรับโชคก็คือรวยเงินรวยทองเมียนปรักเมียน
85 ยิ้มกับโชค
อืม
เมีย
แล้วก็ คือคนไหนมาจากไหนไม่รู้นะพี่ทัศน์เยอะมาก
ครับ
มาที่กระท่อม
ผมว่าสำเร็จแน่นอน
อืม
ถนนยังไงก็เสร็จ
แต่กระท่อมนะมันจะเป็นกระที่เขาทำใหม่นะพี่ทัศน์มันไม่ใช่ตรงนี้น่ะ
ครับ ครับ ไม่เป็นไร
เห็นรอยเขาเอารถมาดัน
ก็นั่นแหละ
ครับ
ทำถนนมั้งพี่ทัศน์
ดันดินดันอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะสำเร็จเชื่อเถอะ
ทำถนนไง
น่าจะดันถนนแหละ
กับดันถนนเนี่ย
ค่ะแล้วทีนี้หนูก็เลยว่า หนูเห็นรูปหลวงปู่แล้วก็เห็นเลขหนูพูดอย่างนี้เนาะในฝันเนาะ
ครับ ครับ
เห็นเลขเนี่ยเขียนไว้ตรงนี้เลยหนูว่าอย่างนี้เนี่ยตรงรูปภาพของหลวงปู่หนูพูดอย่างนี้
แต่ เขียนไว้ข้างหน้าใช่ไหมในความฝัน
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะมีภาพผ้ายันอยู่ตรงนี้ที่ท่านเขียนไว้แต่เราก็ดูอีกทีหนึ่งบางทีเราส่องไกลๆอาจจะเห็นเป็นตัวเลขก็ได้เพราะ เป็นยันแต่ในชื่อหลวงปู่มันจะอยู่ตรงนี้
พอหนูพูดแค่นั้นแหละหนูบอกว่าเห็นเลขแล้วทุกคนที่มากราบไหว้หลวงปู่อยากเห็นหลวงปู่อ่ะเขาก็วิ่งมาดูรูป แล้วก็ดูตัวเลขค่ะที่หนูพูดว่าหนูเห็นเลขหนูว่าอย่างนี้นะ
รูปภาพ ครับ ครับ
อันนี้ในฝัน ฝันเมื่อคืนนี่แหละ
ครับ แล้วอย่างเหมือนเมื่อกี้เนาะ ผู้กำกับนะพี่
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็วิ่งมาสองคนมาหาผม
ผูก
อืม
ใช่ไหมที่ผมถือสมุดตัวเลข
ค่ะ
ครับ
ครับเขาก็วิ่งมาจริงๆสองคนใกล้ๆกับมณีฝัน
อืม
แต่นี่เป็นความจริงที่เขามาดูแล้วก็มาถามว่าพี่เป็นคนเฝ้าตรงนี้ใช่ไหม ผมก็บอกว่าใช่ครับพี่ชื่ออะไรเขาก็ถาม
อืม
แล้วเขาถามว่าพี่เคยเห็น หลวงปู่ไหมผมก็บอกว่าผมเคยเห็นตั้งแต่ผมเล็กๆครั้งแรกในชีวิตก็คืออายุ13ปี มาประมาณ 2-3 ครั้งนอกนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะตัวยังเล็ก13ปีก็ยัง ถอดกางเกงอาบน้ำยังร่อนๆๆอยู่เลย ผมก็ยาวไม่มีเนาะถ้าตัดแต่ก่อนจะตัดกรรไกร
อืม
ครับ เขาก็เลยเอาเบอร์โทรไป นั่นแหละคือความฝันเหมือนมื้อนี้ที่คนอยากดูตัวเลขก็เหมือนกัน ครับ
อืม
แล้วที่ผมฝันก็คือ เห็นคน มาจากต่างประเทศแล้วประเทศเขมรเรียกต่างประเทศดีกว่า ก็มากางเต็นท์นอนใน ศาลปู่ย่าอยู่ข้างหน้า แต่ในศาลนั้นก็มี5เหมือนกัน อันนั้น285ครับ อันนี้ที่เห็นในรูปตัวเลขอะไร
หนูจำได้แค่09 มันมีหลายชุดอยู่
09 ครับแต่จำได้แต่ชัดเฉพาะ 09แล้วหลวงปู่ให้แล้วความฝันเขาให้เอารูปลงมาให้ดู
มีสองสามชุดอยู่แต่หนูจำได้ 09ค่ะ หนูเหรอบอกพี่ทัศน์
ครับนั่นแหละ
ค่ะ
ถ้าหลวงปู่จะพูดว่ารูปถอด รูปถ่าย
ลูก
เพราะว่าอุ้ย
ครับ
รูปหลวงปู่แขวนไว้นี่น่ะอุ้ยมีเลขหนูก็พูดอย่างนี้เนาะ
ครับ
แล้วพี่ทัศน์ก็หนูก็บอกว่าพี่ทัศน์เอาลงมาดูหน่อยหนูว่าอย่างนี้พี่ก็ไปเอามาเอาออกยากนะไอ้ที่แขวนไว้น่ะเอาออกยากมาก
ก็เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้เอาง่าย
บอก
<chuckles> เอายากใช่ไหม
ครับ
เอายาก
กว่า ก็คือผมเอามาเมื่อกี้ รูปภาพใส่จีวรจะมี3ภาพ
อืม
ผมเอารูปภาพนี้มา2นึกว่ารูปภาพนี้
อืม แบบ
ก็เลยเอามาใหม่เมื่อกี้ก็คือรูปภาพนี้
สาธุ
ใส่กรอบแบบนี้เนี่ย
นะเมื่อออกเลย
บองกับสู้เตียนเจนโมจังบ้านนางไทยบ้านนะบองบ้านบองทา
เดี๋ยวก็เตียนอะไรเนี่ย
เลขไม่เหมือนกัน
357
ไม่เหมือนกัน นี่บเรือนี่ก็ได้ในโอ่งเลย
2499แต่มณีเลือกภาพนี้แล้วก็มีเลขอยู่ตรงมือด้วย
ภาพนี้อยู่ในฝ่ามือ 85
เพราะว่า
ฝ่ามือ
รูปภาพมันจะใหญ่มันจะชัดนะมันไม่ใช่ว่าไกลอย่างนี้เนาะ
ถ้าใหญ่รุ่นนี้จะอยู่ข้างใน
อืม
มีภาพใหญ่สุดคือภาพไหนทั้งหมดนี้
มีภาพใหญ่ ก็เท่ากัน
เอาเท่ากัน
องค์นี้ อยู่ข้างหน้า
ค่ะ
องค์นี้อยู่ข้างหลังกับพระธุดงค์
พิเศษตรงเด้อเลยเนี่ย09ใส่เตีย
เนาะยืนก็ต้องมือเนาะแต่เคยเห็น
ที่เห็นตรงไหนในความฝันเห็นตรงไหน
ก็เห็นเขียนไว้ตรงนี้เนี่ยเขียนไว้ตรงนี้เลย
เห็นตรงนี้เลย
นี่ก็นี่ที่เขียนยันไว้เนี่ยเราส่องใกล้ๆลบใกล้ๆเดี๋ยว
มันขึ้นมาเลยเนี่ย
ดูเอาเองนะคะท่านผู้ชม
ก็เห็น
อ่านว่าอะไรดีดีอะไรเนี่ยดีพอ
เป็นลม
<chuckles> พี่ทัศน์มาดูสิดีพอจริงๆท่านบอกว่าดีแล้วพอแล้ว <laughs>
พี่ดูดีพอหรือยัง พี่น่ะดีพอหรือยัง
พี่มาดูสิจริงๆดีพอ ดีพอไหม <chuckles> อย่าลงสวาอย่าอันนี้อ่านในเลขนะแต่มณีเขาบอกว่าเห็นตรงนี้แต่มินเห็นดีพอ
เอาลองถ่ายในฝ่ามือของหลวงปู่
85
ทำไมผมไม่ได้เห็น85นะ
25เหรอแต่หญิงเห็น 85
ไม่
85แต่
พี่ทัศน์เห็นเลขอะไร
ผม 8 2 8
ผมเห็น 17
1 ยังไง
17
17ครับ
อะดูดีๆ
นี่นะ17นี่
ท่านผู้ชมเห็นเลขอะไร
ผมเห็น17
อะมณีมาดูใกล้ๆเร็วภาพกำลังชัดหนัก 85
85
ไม่ผมเห็น17
แต่พี่ทัศน์เห็น17
ครับ
เรียกตา
17คือฝ่ามือข้างล่างใช่ไหม
ก็นี่แหละ17
ตัวเลขเนี่ยเหรอคะ
17นี่1
อ๋อ
1ใหญ่
เข้าใจละเข้าใจละตัวสุดท้าย 17
ตัวสุดท้าย17เนี่ยใช่
ครับ
ดูตรงยันมณีบอกว่าเห็นเลขตรงนี้
แถวนี้แหละเรียงแถวเลย
อะไรนะ
ดีพอไหมล่ะ
ดีพอ
<chuckles> <chuckles> สาธุ หลวงปู่สวง
แต่แนวแปลกนะบาง คือแปลกค่ะ
นี่ก็ไม่ทับเล็ก
มณีเห็นฝันเห็นเลขอะไรนะ
เราเอา ออยบารมีกันยืงเราเอาออยปัวยืงได้นี่เธอซีรัวซี
เนาะ
อืม
ให้แบบคือจากได้คือจาก
จากที่เราเคยลง
ให้ทั้งเล็บด้วยเนาะ
เชื่องอ่ะ ใช่เห็นเล็บ
จากที่เราเคยลงค
เล็บมือเล็บเท้าน่ะ
อืม
ือเราเอาหนังหมดตอใดตอจึงได้ยืงคือได้เวจอเอา
นั่งนั่งนั่งพี่นั่งมองหน้าพี่ไม่เห็น
อืม
<chuckles> ยังไงนะพี่ฝันแบบนี้ตีความหมายให้หน่อยฝันเห็นหลวงปู่สวง
ฝันที่หลวงปู่ให้เล็บมือเล็บเท้าก็คือเหมือนเรา
ไม่ใช่
เคยทำอะไรก็แล้วแต่แต่ไม่เคยได้เนาะ
ค่ะ
จากทำ10 บาทแต่ยังเหลืออยู่5 บาทก็คือทำอะไรก็แล้วแต่ขาดทุน
ค่ะ
หลวงปู่จะมาต่อเล็บให้ก็คือต่อให้เราขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าฝันอย่างนี้
อืมความหมายใช่ไหม
เป็นดี
มณีจะดีขึ้นเรื่อย
ครับก็ดีพอ
ๆดีพอเหมือนที่หญิงเห็นนี่แหละอ้าวก็นี่ไงดีพอ <chuckles>
อืม ก็
อ้าวถ้า
ก็ดีพอ
ยันยันหลวงปู่สวงอ่านแปลเป็นไทยว่าดีพอ
ใช่ อันนี
อืม้
อ่าจริงไหมล่ะพี่
FC อย่าว่า
ใช่
เอารูปหลวงปู่มาลบหลู่นะไม่ใช่
คือดีไง
ค่ะ
ไม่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 
ไม่ใช่
ฝันเนาะ
ก็คือเอามาในความฝัน
ไม่ค่ะ ตีความหมายค่ะ
แต่รูปภาพเราก็อันดับแรกคือเราเคารพก่อนกราบ
มาดูว่ารูปภาพ
ค่ะ
ไหว้หลวงปู่ก่อนค่อยเอามาแต่ผม วิ่งไป3 ครั้ง เอารูปนี้มาก็ ไม่ใช่เอารูปนี้มาก็ไม่ใช่ก็เลยวิ่ง3 ครั้ง
อ๋อวิ่งสามครั้งเอามาให้
ก็เหมือนมณีฝันนั่นแหละเอารูปนั้นเกือบกว่าจะได้ก็เอายาก
ยาก
ครับ
แล้วมันติดอ่ะมันต้องติดอะไร
แต่ผมเอามา 3 ภาพนี่ให้เลือกว่าเอาองค์ไหนเพราะมันมีตัวเลขทั้งหมด
อืม
แต่มณีก็คือเอา องค์นี้ องค์นี้ก็คือองค์ที่ดีพอเขาก็เจริญรุ่งเรือง รวยเงินรวยทองเมียนปรักเมียนเมีย
สาธุเมียนพระเมียนเมีย
เห็นไหมดีพอ
ครับ
ดีพอ
ยิ้มรับทรัพย์
แล้วก็ท่านก็ยิ้มตลอดด้วย
แล้วหนูก็ยังไม่รู้เด้อว่าเขาเขียนว่าอะไรบ้างรู้แต่ว่าหลวงปู่สวงแค่นั้นเอง
ไม่ ครับนั่นแหละ
ว่าภาพเต็มเนาะ
ใช่
อืม
ยิ่งมาเห็นว่าดีพออีก
แล้ว ทำไมว่า
เลขในฝ่ามือ 8517 ครับ
คือเอารูปลงมาปุ๊บแล้วมันเห็นเล็บเล็บก็ไม่เยอะนะพี่ทัศน์เล็บก็มีสองชิ้นน่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ข้าวสารสีขาวๆ ก็ไม่เยอะนะประมาณ
ผมว่าดีมาก
ก็คือเป็นฝันดีเนาะ
ชิ้นสองชิ้นสามชิ้นน่ะ
ฝันดีไม่ใช่ว่าไม่ดีคือ
พี่เอาง่าย
อย่างสมมติว่ายึดชองพอด เนาะถ้าภาษาเขมรเขาเรียกว่าชองพอด
ๆช่วงนี้ตัวเองไม่สบายไง
คือเราจับอะไรก็ไม่ได้คือเดี๋ยวก็เป็นนู่นเดี๋ยวก็เป็นไข้เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็
อืม
ชื่อได้ชื่อจึง
เด็กไป
ก็เลยเลือกได้องค์ที่ดีพอร่ำรวยเงินทองเนาะ รวยเงินรวยทอง
อ๋อ
แล้วก็ท่านจะมาต่อเล็บให้เราก็คือต่อความเจริญให้เรา
ก็ดีเลยดีดีดี
อย่างข้าวก็คือ
บายก็คือเลี้ยงชีพเราไม่อดไม่อยากเป็นบายตึกเจียข้าวน้ำดี
ไม่อดไม่ยายไม่อยากเนาะ นั่นแหละหนูยัง
อืม
ไม่
แปลกเอ๊ะ
อืม
งั้นหลวงปู่จะไม่ให้เม็ดข้าว
ทำไม นั่นแหละหนูยัง
ครับ
อืม
ว่าอยู่นะนั่น
บายตึกเจีย
นั่นแหละ
หนูก็เลยมา
บายตึกเจีย
ภาษาเขา หลวงปู่สวงพูดว่ายังไง
ครับ
ไขกับพี่ทัศน์เดี๋ยวถาม
นะพี่บายตึกเจียแค่นี้
บายตึกเจีย
พี่ทัศน์
ใช่ไหม
บายตึกเจียก็คือข้าวน้ำดีมีทรัพย์
อ๋อ
อืม
อันนี้เขาบอกว่าทับเขมรก็คือ เมียนปรักเมียนเมีย
อืม
รวยเงินรวยทองก็คือเมียนเมียนก็คือรวย ปรักก็คือเงินคนสมัยโบราณเขาเรียกว่าปรัก ทองก็คือเมียมอเอียเมียสเรีย คือใหญ่ที่น้องผมกิน
เดี๋ยวนางตึกจากบางคนก็งง
ฝันดีแล้วได้ฝันเห็นหลวงปู่สวงไม่ใช่ฝันถึงง่ายๆนะเนาะพี่
จริงอ่ะจริ
ไม่ใช่ ถ้าไม่นิมิต
หญิงยังครั้งเดียวเท่านั้นแหละ
จริงๆไม่เห็น
ไม่เห็นจริง
ที่บูชาหลวงปู่สวงจากกระท่อมละสังขารฝันถึงจริง
ผมอยู่กับ หลวงปู่น้องเฝ้า ไม่ใช่ว่าผมอยากพูดว่าฝันเห็นหลวงปู่ไม่ใช่ คือมันพูดไม่ได้ถ้าไม่ใช่ฝันมันพูด
อืม
นั่นแหละใช่
ไม่ได้
ใช่เหมือนหญิงครั้งเดียว
บองจริง
ครับ
ก็คือครั้งเดียวเท่านั้นแหละไม่ฝันอีกเลย
อย่างเหมือนต่องวดฝันเห็นแต่พ่อกับชาวต่างชาติ น่าจะไปเลือกตั้ง ชาวกัมพูชาเนาะ เบอร์
อันนั้นเป็นไง
440 เบอร์ 414
นั่นแหละ
กับ 46 คน
พี่ทัศน์รู้ไหมมณีเข้าฝันอีกก็ ไอ
คล้ายกัน ก็คือถ้าฝันเห็นปู่
ใช่
สะท้อนแสง
อันดับแรกก็คือ 14 เนาะ
ค่ะ
เลขกระท่อม 14 แล้วก็ 10
เขาฝันว่าหญิง
ผม
เรื่องอะไร
อ่ะคลอดลูกออกมาเป็นไข่เลขอยู่ในไข่
เก้า
อืม
514
ครับ
หญิงถึงอึ้งไงเลขชนกับพี่ทัศน์พอดี
อืม
ฝันก่อนที่จะฝันถึงหลวงปู่สวงค่ะ
ครับ
แล้วไม่คิดว่ามากระท่อมจะได้14เหมือนกัน
มันนะ
903 8อยู่ข้างล่าง
903
เห็นอะไร
อ้าวตอนแรก
ตรงไหนเนี่ย
ไม่ยิงหาไม่เจอ
ตรงไหน ดูตรงไหน
โอ้
ยิงหาไม่เจอต้องหาให้เจอ
หาตรงไหนหาให้หน่อย
นี่ตรงนี่ยัน
ยันมือเหรอ
ใต้ซอกอ่ะใต้ซอกอ่ะ
ดูให้หน่อย
นี่
หลวงปู่ไหว้กลางเต็นท์นอนอยู่นี่เลยทุกคน
90
เออ
หลวงปู่บอกว่า
903
อย่า
กลางเต็นท์นอนอยู่นี่แหละ
พี่เห็นเลขอะไร
เนี่ย จ้ะเคยมีกระจอกโน่นนึงนี่
เห็นเล ข 9
รูปลูกตาแล้วกระจอก
เลข 9
หน่วยเจี้ยนะ
มันก็จ้ะใช่ไหม
0
สนี่ก็
ตอนนี้3ก็ได้เนี่ย
3 อ๋อ 9013
จำดะบาทละเด้อ ไง
ตาเอา
ข้างล่าง
นะชบ
ดูตาเนี่ย
ก็8
ตาเอาดูตา
อืม
บาทดะบาทก็รำลึกดอลเอาแล้วก็ไอ้ลูกไอ้จรุยตึกเด้อ
ไม่เอาทุบรับมัน
ครับแล้วก็
หญิงทำบุญทุกครั้งหญิงให้หลวงปู่สวงทุกครั้ง
ครับคือถ้ามณีเนาะพูดตรงๆมณีวันไหนที่ไม่ได้ถ่ายทำ ใส่บาตรแล้วก็กรวด จรุยตึกกรวดน้ำแล้วก็รำลึกหลวงปู่ ถ้าปรับทานเราเอาไว้บ้านมาจุยโกนจุยเจ้าไว้บ้านต่อได้ต่อจื้อในคือบ้านเคลียกคือบ้านได้อันนี้ก็เราเอามาต่อได้ต่อจื้อไว้โกนไว้เจ้าเฮ้ย ถือสีรัวสีเด็กก็เราเอาทาออยเตียนเมียนบานถือสีรัวสีบายตึกเจียกังกองกังเราเอาเตรียมตัวออยออย มาทา ไม่อับจนหรอก ครับ บางทีอาจจะมีแฟนไหม
จ้าครับ
เนี่ย
นี่หนึ่ง
ไม่ผิดผมว่าถูก
ทุก
ยัว
เหรอฝันแบบนี้ใช่ไหมจะมีข่าวดี
ยัว
ยัว ไปทางยัวที่บ้าน
เอาไหม <laughs>
ถึงเวลาวันไหนก็วันนั้นแหละ
โอเค
เนาะ
ครับ แต่อันนี้
ฝันดีที่สุด
ข้าวน้ำดีเนี่ยดีที่สุด
ใช่
บายตึกเจีย
แม่ไอ้นาง